มาแล้วจ้ารัฐบาลไทยอาจารย์ไม้เอกปังต่องวดที่สิบสี่ฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสภูสคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพอกับแอดมินในวันศุกร์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็รวบรวมแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังตัวเลขได้ดีตัวเลขได้ปังแอดมินก็ไปหาเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะพี่น้องงวดที่สิบสี่แล้วเนาะจ้ะเพิ่นให้เขามาทั้งเบิด ให้มาทั้งหมดสิบสามงวดผิดงวดเดียวนะพี่น้องงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสี่เนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งสิงหาคมเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขด่วนกันก่อนเลย แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด่นก็คือหนึ่งสองห้า สามแปดเก้า สี่ห้าศูนย์ หกเก้าสองและ แปดเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัวรางวัลที่หนึ่งหลักเด่นก็คือหนึ่งสองห้า สามแปดเก้า สี่ห้าศูนย์ หกเก้าสองและแปดเก้าหนึ่งต่อด้วยแนวทางรางวัลเลขสองตัวล่างซึ่งก็คือสี่สอง สี่สี่ หกเจ็ด หกแปด เก้าหนึ่งและเก้าห้าย้ำเลขท้ายสองตัวล่างสี่สอง สี่สี่ หกเจ็ด หกแปด เก้าสี่และเก้าห้าเด้อจ้าแนวทางเลขด่วนแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเอดาวเหนือซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นสิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เข้าสองตัวบนศูนย์หานะพี่น้องต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ให้เข้าสามหาหาสามเนาะจ้ะแนวทางของเอดาวเหนืองวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่นบนหลักหาก็ให้เข้าศูนย์หาให้เด่นล่างหลักหาคือกันเนาะจ้ะก็ให้เข้าสามหาหาสามนะพี่น้องแนวทางของเอดาวเหนือ เฮากลับมาเบิ่งต่องวด วันที่หนึ่งสิงหาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งเอดาวเหนือเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยเอดาวเหนือ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลักเก้าชุดสามตัวบนก็คือศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าห้าและศูนย์เก้าเจ็ดต่อด้วยแนวทางสองตัวบนก็คือเก้าสี่เก้าห้าและเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อย้ำกันอีกรอบสามตัวบนศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้าและศูนย์เก้าเจ็ดชุดสองตัวบนเก้าสี่เก้าห้าและเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนหลักเก้าจ้ามาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ให้เด่นล่างที่หลักห้าชุดสองตัวล่างก็คือห้าเจ็ดห้าเก้าและห้าสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นล่างเด่นล่างหลักห้าเน้นให้ห้าเจ็ดห้าเก้าและห้าสองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเอดาวเหนือแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะแคปบ่เป็นก็จดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อให้เข้ามาแล้วงวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างศูนย์ห้าและก็สามห้าห้าสามแล้วจ้ะตามต่อกันเลยพี่น้องแนวทางของเอดาวเหนือหนึ่งสิงหาคมแล้วจ้ะไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยเนาะค่ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะเพิ่นให้ให้เขาหาศูนย์ศูนย์หานะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่สิงหาคมซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก้ากับหลักหกฟันเก้าเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวเพิ่นให้สี่เก้าแปดและสี่เก้าสามให้ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวชอบสามตัวเน้นให้ก็คือเก้าแปด เก้าสี่และหกแปดเด้อพี่น้องเด้อโตมักเก้าแปดเก้าสี่และหกแปดเบิ่งแล้วก็ฝากไปจัด lottery กันเอาไว้เด้อจ้าเก้าแปดเก้าสี่และหกแปดเพิ่นเน้นให้สามหางนะพี่น้องเนาะชุดสองโตไปจัด lottery กันเด้อจ้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบสี่เนาะจ้าเพิ่นให้เข้ามาเพิ่นให้แนวทางมาทั้งหมดสิบสาม สิบสามครั้งเนาะจ้ะซึ่งกับพิษงวดเดียวนะจ้ะงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่เฮาก็ตามต่อกันเลยจ้าอาจารย์ไม้เอกบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะจ้ะตามต่อกันเลยจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องแล้วก็แอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึงเนาะจ้ะเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า